สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบเราห้าสาวเช่นเคยนะคะ กับช่อง
ตุ๊ด Official นะคะ
ซึ่งวันนี้ทำอะไรทำอะไร
กลับมาคอนเทนต์ของ BTS นะคะทุกคนเขาปล่อยเพลงใหม่มา ชื่อเพลงว่า Film Out นะคะทุกคนก็เป็นอัลบั้มญี่ปุ่นนะคะ ก็แน่นอนเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่เขาไป collab กับ วงดนตรีร็อกญี่ปุ่นนะคะร่วมกันทำเพลง ซึ่งจองกุ๊ก produce เมโลดี้ด้วย
มันขนาดนั้นน่ะ
ก็ต้องมารุ้นกันนะคะว่าจะเป็นไง แต่ดูจาก teaser แล้วเขาดูมี story มีเรื่องราว เพราะเขาเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย
Oh my god
ภาพยนตร์เรื่องอะไรคะภาพยนตร์เรื่องอะไร
ภาพยนตร์เรื่อง Signal ค่ะ
โอ้ my god ต้องไปติดตามดูนะคะ คุณผู้ชมนะคะ
ก็ยังไงนะคะใครที่เข้ามาก็ฝากกด subscribe ให้เราก่อนนะคะทุกคนแล้วก็กดไลค์แล้วก็ถ้าชอบยังไงฝากคอมเมนต์พูดคุยด้วยนะคะ
สนุกมาก
ยังค่ะเนาะยังเนาะ
เฮ้ยร่อนร่อนวันนี้ฉันแต่งตัวแบบจีมินมา ฉันเมนจีมิน
โอเค
ใครอ่ะกุ๊กปะ
จีมินนี่วงเล็บ
เลมอนเลมอนไม่ใช่เหรอ
ใครอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะอ๋อจงกุ๊ก
เจ เค เจ เค
ร่อนเสียงมันน่า
เจ เคเขาเปิดทุกเพลงปะ
เสียง เจ เค คือสวยมากอ่ะ
เอ้ย
เสียงสวยอ่ะ
ใช่
อุ้ยหล่อมาก
เป่าผมด้วยอ่ะ
กูฟังไม่รู้เรื่องแต่กูอ่านแต่กูอ่านซับค่ะ
เออ
อ่านซับรู้เรื่อง
เออรู้เรื่องอยู่นะ
แต่ฉันดู teaser พี่จินหล่อมาก
อุ้ยแล้วไม่หล่อจังเลยคนนี้คือใครอ่ะ
คนนี้วี
ลีหล่อนะเอาดีๆเออ
หล่อ
อุ้ย
โอ้ย
ความชุดขาว
อุ้ยหล่อเนาะเทปั้น
ตัดฉากดีอ่ะ มาละปากชมพู
ป่าป่า
อุ้ยเป็นเป็นภาพแบบอยู่สต็อปอะ
เหมือนเป็นภาพจากความทรงจำปะ
เออ
ในมุมของแต่ละคนหรือเปล่า
ใช่ใช่
อุ้ยตายแล้ว ยังไม่นั่งหล่อมาก
เหมือนเป็นแบบเรื่องราวปะเรื่องราวอยู่
นั่งทำผมสีเนี้ยคือหล่อแบบ
น่ารักเนาะ number one เลย
หล่อมากเลยอ่ะหล่อมาก
มึงดี
ใครอ่ะ
โอ้ my god คนรู้คนรู้ตัวดีมากดีมากเลยแม่ ชอบ
หล่อมาก
ดนตรีดีมาก
โอ้
เออให้รถก็มา
คนรู้ คนลุกเลยคนลุกเลย
โอ้ยตายละ
เลิศฉัน love อ่ะ
โอ้ my god
เออ
โอ้ my god โอ้ my god
ขอปรบมือก่อน
มึงดีดีแบบดี
ไม่พูดอะไรเยอะนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป recap กันอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคน
เขาพยายามจะ fade สีห้องห้องแรกลงเพราะว่าเพื่อจะให้โฟกัสด้านหลัง
ด้านหลังใช่
ใช่อุ้ยแบบ
เหมือนทำให้เห็นว่าภาพในความทรงจำเนี่ยมันสดใสมากเลยนะ มัน
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นภาพที่ดีมากเลยนะซึ่งมัน
ใช่
different จากภาพแบบภาพความเป็นจริงมาก
อ่าใช่
นี่ไง
เป็นภาพ
เฮ้ยจากที่ you บอกว่าเมื่อกี้เขานั่งคนละโซนถูกจริง
อ่า
ดูวีนั่งอยู่ตรง
เออ
โซฟา แล้วก็จีมินยืนตรงเสา
ใช่
โอ้ใช่เลย
ตรงจากเมื่อกี้เลย
ตกมันเป็นถ่ายจากตรงนู้นมาถ่ายจากตรงประตูมาใช่ไหม